สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ ก็เป็นสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เราก็เลยมีเรื่องอยากจะมาพูดคุยกับทุกคนกันนะคะ แล้วก็เป็นคลิปส่ง ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย เพราะว่าเราก็ไม่ได้อัปเดตคลิปมาเป็นเวลาค่อนข้างนานนะคะ ก็เลยถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มต้นใหม่กันค่ะ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนอะผ่านอะไรกันมาบ้างในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทุกคนอะมีเหมือนกัน คือความอดทน คือทุกคนอะมีความอดทนที่แบบว่าเก่งมากเลยนะ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม ยี่สิบสาม เนี้ย ในปีนึงอะมันดูเหมือนไวมากใช่ไหม มันดูแบบว่ามันก็แค่ปีเดียวเอง แต่จริงๆแล้วอะในแต่ละปีมันก็จะมีความทรงจำให้กับเรา แล้วก็เป็น memory ดีๆสำหรับปีนั้นๆนะคะ มันอาจจะเป็นแบบว่าปีที่มีความทุกข์เยอะหรือว่ามีความสุขเยอะมันก็แล้วแต่คน แต่พอเรามองย้อนกลับไปอะไม่ว่าจะเป็นปีไหนมันก็เป็นความทรงจำเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอยู่ดีอะแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าในแต่ละปีหรือว่าง่ายๆเลยทุกๆวันอ่ะมันก็จะมีทั้งเรื่องทุกข์เรื่องสุขเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้เรื่องที่ทำให้เราเสียใจมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตเรานะคะที่เราจะเจออยากจะบอกว่าเนี่ยแหละมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าแต่ละวันของเราอ่ะมันไม่ธรรมดาเลยนะมันทำให้เราแบบรู้สึกอะไรเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ยหลายคนก็อาจจะเจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกทุกข์ใจอาจจะมากหรือว่าน้อยนะคะแต่ว่าเนี่ยพอปีใหม่แล้วลองมองย้อนกลับไปว่าไอ้เรื่องนั้นน่ะมันอาจจะมีเรื่องดีๆแฝงอยู่ข้างในก็ได้เรื่องที่เราเสียใจกับมันมากๆเลยแต่พอเราหลุดจากการเสียใจหรือว่าหลุดจากวงโคจรไอ้ความทุกข์เนี้ยมันอาจจะมีผลดีอะไรกับเราหรือว่าอาจจะมีสิ่งที่สามารถสอนเราได้ว่าถ้าเราเจอมันอีกครั้งหนึ่งอะเราสามารถจะรับมือกับมันได้ยังไงอาจจะกลายเป็นบทเรียนบทใหม่ของชีวิตเราเลยก็ได้ค่ะถ้าเรารู้สึกว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันยังเป็นปีที่เรายังไม่ค่อยแบบโอเคกับมันเลยอะหรือว่ามันยังเป็นปีที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยประทับใจหรือว่าอยากจะแก้มือใหม่เนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้นะคะอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะทำหรือเปล่าเราเชื่อว่าทุกคนอ่ะสามารถทำได้ถ้าทุกคนตั้งใจแล้วก็พยายามให้เต็มที่คือยังไงอ่ะมันก็ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วทุกคนนึกออกปะแต่ว่าไออุปสรรคอันนั้นอ่ะมันจะดูเล็กหรือว่ามันจะดูใหญ่อ่ะมันอยู่ที่มุมมองของเราด้วยนะทุกคนว่าโอเคเรารู้สึกว่ามันยากมากๆอุปสรรคมันก็จะแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมหรือว่ารู้สึกว่าพยายามไปก็เท่านั้นน่ะทุกคนลองปล่อยวางดูนะคะทุกคนลองปล่อยวางว่าแบบโอเคเราขอหยุดแบกไอความพยายามของเราก่อนน่ะคือเราอย่าแบก แล้วกดดันมากกดดันจะแบบอย่างเงี้ยไม่เอานะคะทุกคนสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนทำกับตัวเองมากๆเลยก็คือคอยให้กำลังใจตัวเองนะคะแบบไม่ว่าเราจะทำดีหรือทำไม่ดีเนี่ยก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองชมตัวเองนะคะภูมิใจในตัวเองเยอะๆเพราะว่าเราอะทำเท่าที่เราทำได้แล้วเราทำเต็มที่แล้วนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะออกมาไม่ได้ดีตามที่เราคาดไว้แต่เราทำเต็มที่แล้วจริงๆเราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้ที่ผ่านมาทุกคนเก่งมากเลยก็อยากจะให้ทิ้งความทุกข์หรือว่าทิ้งความผิดหวังไว้ตรงปลายปีนี้นะคะแล้วก็พอเริ่มใหม่เนี่ยก็รับพลังบวกรับกำลังใจดีๆทำให้ปีนั้นเป็นปีที่มีความสุขเยอะๆเลยนะคะก็หวังว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะอาจจะได้อะไรดีๆกลับไปเล็กน้อยเล็กน้อยนิดเดียวก็ดีใจแล้วนะคะหรืออาจจะไม่ได้เลยเพราะว่าพูดไม่รู้เรื่องไม่ได้ถ่ายคลิปนานนั่นเองนะคะสัญญาว่าเดี๋ยวจะพยายามมาอัพคลิปเรื่อยๆนะคะอันนี้สัญญากับตัวเอง <laughs> ขอให้ช่วงปีใหม่นี้นะคะทุกคนมีความสุขใครที่ไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะมีความสุขมีรอยยิ้มเยอะๆเก็บเกี่ยวรอยยิ้มเยอะๆนะคะแล้วก็หลังจากที่ผ่านพ้นปีใหม่ช่วงนี้ไปแล้วนะคะก็ขอให้เป็นปีที่ทุกคนมีความสุขให้เยอะกว่าความทุกข์เลยตั้งใจอะไรพยายามอะไรก็ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ